อันนี้จะเป็นกระทงของ
อันนี้ก็ทำสวยแล้วไม่ใช่ไม่สวย
สามแยกนะครับ
เอายายคนถ่ายรูปเรียกมา
เออ
อ๋อไม่เป็นไรบ่เป็นอย่างไรครับยาย
ไม่อยากถ่ายกล้องนะ
อันนี้ก็ กระทงลอตเตอรี่ของเรา โอ้อันนี้สวยนะ อันนี้สวยงามมากนะครับ มาเมืองเลยต้อง วังสะพุงต้องลอยอันนี้ครับกระทงลอตเตอรี่ประจำ กระทงประจำอำเภอก็คือกระทงลอตเตอรี่
ทำอย่างสวยเลย เนี่ยอย่างเงี้ยสวยก็ถ่ายอันนี้ให้เขาดู
อันนี้ก็สวยอันนี้สำหรับเด็ก
เขาถ่ายวิดีโอเหรอ
อันนี้ปลากินได้เลยนะ
ปลากินได้ด้วย
อันนี้ปลากินได้เลยนะครับนะ
อันนี้เป็นอาหารปลา
อันนี้เป็นอาหารปลาด้วยนะครับนะ อันนี้เท่าไหร่ให้ยายอันนี้70 50
ไม่นี่ 70ค่ะ
เอาถ้า50 ผมจะเอาเดี๋ยวนี้เลย
เท่าไหร่
นี่ก็
70ว่ามันไม่เห็นมันติดราคา
อันนี้โอ้สวยอยู่นะ
ไม่อันนี้50ประมาณนี้แหละค่ะ
อ๋ออันนี้70
ไม่มีตังค์เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเรา
อัน
สวย
มีตังค์หรือเปล่านะครับ
นี้วันไหน
เนี่ยอันนี้สวยนะอันนี้สวย
อันนี้จะมีแบบ ไม่บานแล้วก็แบบของบ้านเรานี่ลอยวันที่เท่าไหร่
ศุกร์นี้ค่ะ
วัน
โอ้ยเหมือนกัน
19
ศุกร์เนาะ
ลายวันเดียวกันหมด
ลอยวันเดียวกัน16
ดอกไม้ดอกละ5 บาทนะเหมียวเดี๋ยวจะมีดอกกุหลาบก็มีมาดิ
อันนี้70ใช่ไหมพี่
อันนี้60ได้ไหมเนี่ย60ได้ปะ
เอาแหกมัน
เออเอาเดี๋ยวเอาอันหนึ่งนะ
ขายไปแล้ว จ้ะแหกมันแหกมันจะได้ขายดีๆอันสีนี้เนาะ
เอากระโปรงชมพูโอเคเดี๋ย
จ้ะแหกมันแหกมันจะได้เฮงเฮงเฮง
วจ่ายตังค์กัน เดี๋ยวเอาอันนี้แหละเอาไปให้ลูกสาว
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อันนี้ก็สวยแบบว่า แต่ว่า
สวยอยู่นะเดี๋ยวถ่ายอันนี้กัน เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน สวยงามอยู่นะครับ สัญลักษณ์ของวังสะพุงเลยของเรางวดเมื่อกี้นี่ก็โดนรับประทาน
งวดนี้นะคะ
งวดนี้นี่ ยังไม่มีตัวเลย งวดนี้นะครับ อันนี้ก็แม่ค้า
ยายนี่ค่ะอยู่กับคนสวยเนี่ยค่ะ
ไอ้ไก่ทอดนะครับแม่ค้าไก่ทอด
บอกเอาทูบมาเสี่ยงให้มัน
ใครสนใจไก่ทอดก็มาซื้อได้
เสียบ
เอา
สวยเยอะนะคะเราขอให้เลือกใหม่ก็ได้
ไม่เธอก็เสียบเข้าไปซี่ทูบนะ
เดี๋ยวจ่ายตังค์กัน
เดี๋ยวแล้วก็มัด เอาใส่
ซื้อแล้วคุณซื้อแล้วนี่
ซื้อเอาทูบให้คนสิ
ผมซื้อแล้วสีชมพูนะ
เอาทูบให้กับเทียนให้ เอาทำไมไม่เอามาล่ะ
อันนี้บ่อันนี้เหลือนี้อันนี้เนาะ
อันนี้ ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะเอาทูบให้ไปเอาน้ำสิ
นี่ เอาอันนี้ออกมาก่อนค่ะ
เอา
ก็เอานี้ก่อนเถอะ
อันนี้มาเสียบให้แกแม่บะมีธูปเทียนจะไปได้ไงเนี่ย
อยากได้กระทงโควิดอยากได้กระทงโควิดเอาไปลอย
เอาใส่
โอเคเสียบเลยครับเอา
เสียบตรงไหนก็ได้เด้อ
ยังไม่ต้องเสียบก็ได้หรอก
เสียบตรงไหนก็ได้เด้อ
เสียบเองเอา
ยังไม่ต้องเสียบ
เสียบตรงไหนเบื้องไหน
แหกมัน
ก็ได้
ลงได้เบิด
เฮงมัน
จ้า เอาแต่เทียนมาบ่เอาธูปมา
เอาจับเล่นมาก้อนใหญ่ๆมือนี่วางเต็มเลยเนี่ยมือเนี่ย
ก็เปิดโชว์ก็ได้สิ
ระวังเลย
นี่กระทง
เปิดโชว์สิ
เสียค่าโต๊ะด้วยนะคะ
ลอตเตอรี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปเอา
ยอมแพ้เมื่อคืนเนี้ย
เต็มบ้านเลยทำได้200 100 200
อยู่มุมไหนคะเดี๋ยวหนูไปหา
บ้านเรานี่จัดอยู่ไหน
จัดอยู่บุงค้า
บุงค้าเหมือนเดิมบุงค้าเหมือนเดิม
ไปเลย
เอาไปให้ลูกสาววะจี
สิบ่เรียกว่าได้จัดติ
ครับให้ลูกสาว
คนเดียวนึงคะเนี่ย
ครับผู้เดียว
ลูกผู้เดียว
ไปเอาอันเป็นดอกนั้นมาอีกเด้อดอกตะกะตัวนี้มา
ไปเสียไปลงเฟซไง
ตลาดของเรา
อันนี้ขาย50
50ก็พอ
เออ
ลอตเตอรี่ 50
อันนี้ขาย 70
ยาย
อันนี้7 7 5 6 7ไป
ยาย มาสั้นกาคันค่อยเก็บไปแล้วเป็น
เออจะได้วาง
ค่อยเหมาะสม
โอ้อันนี้ยายไม่ได้เฮ็ดยาย
แหมเทียนกัน
เอออย่า
เป็นคนเฮ็ด